อันนี้เป็นขนุนที่ส่งมาจากชุมพร จากสวนที่เราออกรายการไป อันนี้ขนุนอะไรพันธุ์อะไร
พันทองประเสริฐ
อันนี้ปลูกไปกี่ปีแล้ว
สามปี
อ๋อทองประเสริฐมันออกทั้งปีป่ะ
ทองประเสริฐก็ ปีนึงก็หลายครั้งเหมือนกันนะก็ไม่รู้ไม่ สามสี่ครั้งอ่ะ
แล้วต้นหนึ่งมันได้กี่ลูกอ่ะ เยอะไหม
ก็แล้วแต่ขนาดขนาดลูก
อันนี้ขนาดขนาดใหญ่หรือว่าไง
อันนี้ต้นสามปีก็ลูกขนาดนี้แต่ถ้ายิ่งต้นต้นต้นโตมากหลายๆปีก็ลูกก็ใหญ่กว่านี้ลูกประมาณสิบห้ายี่สิบโล
อ๋อ
อันนี้ก็หลายโลอยู่นะ
แต่ว่าบ้านนี่บ้านเรานี่ไม่ไม่ใช้สารเคมีว่างั้นเหรอ
ใช่ใช้ห่อ
มีขนุนกินทั้งปี
มีทั้งปีกินได้ทั้ง
มีคนมาขอซื้อ ขอชิม ขอต้นพันธุ์ไปปลูก นี่ก็เป็น ผลไม้ที่เรียกว่า ความสุขภายในครอบครัว อันนี้แม่อุตส่าห์ส่งมาให้จากชุมพร มาเมื่อวานนี้ วันนี้สุกแล้ว โอ้โห สีสวยอ่ะ เออสวยจัง
กินเนื้อ เนียนมาก
เออ สวยจังเลย
เนื้อเลย
เนาะ โอ้ ชิมได้มา
ชิมดูเลย
มันจะมียางไหมสาวเช็ดเช็ดยางเหรอ
เดี๋ยวนะเนี่ย
หวานไหม
พอดีนี่แบบ เนื้อเยอะนะ
อืม
อร่อยเลยไม่มีงอมากอย่างนี้อร่อย
นะ
ข้างก่อนที่แม่ส่งงอมคืนอันนี้ไม่
อืม โอ้โห
เนื้อเลย
สวยมากเลยชิ้นใหญ่นะ โอ้โห ใช้ทิชชู่เลยครับ
เขาไม่มีหนังสือพิมพ์
อืม
ถ้ามีหนังสือพิมพ์ก็ใช้หนังสือพิมพ์ไม่มีอ่ะ
อืม
ก็จะบอกว่า
สะอาดมาก
เนี่ยนี่ก็ได้นะ
ลูกใหญ่นะ แล้วก็เป็นผลไม้ที่ให้ความสุขในครอบครัว
อืม ไม่มี ไม่มีสารพิษ
ไม่มีสารพิษนะครับ ปลูกง่าย กินได้ทั้งปี เป็นของฝากก็ได้ นะ เนี่ยกินแล้วก็ไม่อ้วนด้วย ปลอดสารพิษก็ได้ลูกใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่จริงๆมะละกอ สับปะรด อ่า น้อยนา แก้วมังกร นะ ฟักแฟงแตงกวาหนุ่นๆลูกเริ่มเทิมเลยครับ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ นะ เมื่อเช้าเราแกะเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็เรานำตัวอย่างหนึ่งจาน เราแจกข้างบ้านไปหนึ่งชิ้นใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นเป็นขนุนพันธุ์อะไรนะ
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐบรรยากาศฝนเริ่มทำตั้งเขาจะตกมาแล้ว
ทองประ
แต่บ้านเราก็ยังมีขนุนหอมหวานอร่อยๆนะครับ ก็อยากให้ปลูกกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มาปลูกกันแล้วก็ถึงเวลาก็ พ่อแม่ก็ส่งมาจากปากใต้ได้นะถึงกรุงเทพคืนเดียวไม่ได้กินแล้ว ค่าขนส่งประมาณสี่กล่องประมาณสามร้อยบาท แต่ว่าได้กินกันทั้งบ้านขนุนลูกเดียวก็คุ้มแล้วนะครับลูกนี้หนักประมาณสิบ สิบห้าโลได้ไหม
ได้ถึงห้าโล
อืมโอเคไหนลองชิม ชิ้นนี้เป็นไง ชิ้นที่แล้วกรอบๆหนาๆไม่หวานมาก
อิ่มแล้วค่ะ อิ่ม ชิ้นเดียว ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียวอิ่มนะ โอเคครับ
ชิ้นเดียวอิ่มไปแล้ว
อืมอ่ะอยากบอกอะไรผู้ชมเผื่อเขาอยากปลูกบ้าง
ก็ปลูกเองรับประทานแล้วคือปลอดภัยค่ะต่อสุขภาพไม่มีสารพิษ ส่วนมากขนุนที่เราไปซื้อกินเขาจะฉีดยาเขาจะพ่นยาค่ะ ที่เขาขายทั่วๆไปนะ ก็กินก็ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเขาฉีดยา <laughs> แต่ถ้าเราปลูกเองก็ ปลอดภัยไม่มีสารพิษ ก็ดีต่อสุขภาพ